ทุกทีอะชอบลิซ่าแบล็คพิงค์ แต่เห็นลิซ่าแบล็คพิงค์มันไปห้อยลาบูบูเราก็เลยเกลียดเลยไปห้อยทำไมอ่ะปัญญาอ่อนมันทำให้เด็กไทยอ่ะฟุ้งเฟ้อจริงอยู่มันมีเงินเนี่ยมันมีปัญญาซื้อแต่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไง
เห็นลิซ่าห้อยลาบูบูเลยเกลียด ลีน่าจังฉะลิซ่าห้อยลาบูบูทำไม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ทำเด็กไทยฟุ้งเฟ้อ ชาวเน็ตเดือดออกมาคอมเมนต์สนั่นกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลิซ่าแบล็คพิงค์หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลได้โพสต์รูปที่กำลังแบกกล่องอาร์ตทอย The Monster Exciting มาการอง หรือเจ้าลาบูบูรุ่นมาการองแบบยกกล่อง จนทำให้วงการอาร์ตทอยนั้นต้องสั่นสะเทือนกันอย่างหนักเพราะปกติเจ้าลาบูบูเจ้าตุ๊กตาสัตว์ประหลาด baby monster น้อยที่มาในชุดกระต่ายขนปุกปุยแสนน่ารักที่สามารถนำมาห้อยเป็นพวงกุญแจได้นั้น ถูกนำมาขายในรูปแบบกล่องสุ่มจนกลายเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ได้รับความนิยมอย่างมากของ Pop Mart ในกลุ่มนักสะสมหรือคนที่ชื่นชอบ แถมราคาเองก็ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วด้วยค่ะ แต่หลังจากที่ลิซ่านั้นได้โพสต์รูปดังกล่าว รวมไปถึงที่หลายคนนั้นแอบสังเกตเห็นว่าลิซ่ามีการนำเจ้าลาบูบูมาห้อยเป็นพวงกุญแจติดกระเป๋าที่สนามบิน ก็ทำเอาราคาของเจ้าลาบูบูพุ่งไปไกลจนฉุดไม่อยู่ ซึ่งจากการที่เป็นสินค้ายอดฮิตที่ขาดตลาดมากๆในตอนนี้ทำให้เกิดการนำมา resell เป็นจำนวนมาก และหลังจากที่ปกติราคาหลักร้อยก็พุ่งกลายเป็นหลักพันอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะตัวที่หายากหรือที่เป็นสี limited ยิ่งไม่ต้องพูดถึงราคาพุ่งไปถึงหลักหลายหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะทำเอาสาวกลาบูบูหลายคนนั้นถึงกับต้องออกมาโอดครวญกันยกใหญ่ บอกเลยว่าใครที่ซื้อทันก็โชคดีไป แต่ใครที่กำลังให้ความสนใจ หรืออยากที่จะได้มาครอบครองในตอนนี้ก็ต้องทำใจเผื่อเรื่องราคาเอาไว้ด้วย แต่อย่างไรก็เป็นเรื่องปกติที่กระแสความฮิตนั้นมักจะมาพร้อมกับเรื่องราวดราม่าอยู่เสมอ หลังจากที่ล่าสุดค่ะลีน่าจังอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยเธอนั้นได้มีการกล่าวว่าทุกทีชอบลิซ่าแบล็คพิงค์นะ แต่เห็นลิซ่าห้อยลาบูบูแล้วเกลียดเลยห้อยทำไม ปัญญาอ่อนทำให้เด็กไทยฟุ้งเฟ้อ วันนี้เห็นรัฐมนตรีว่าการชาดาห้อยอีก จริงอยู่มีเงินมีปัญญาซื้อ แต่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่ ยิ่งคนหาเงินยากแล้วคนดังมาเป็นตัวอย่างมาห้อยแบบนี้มันทำให้เด็กเกิดความโลภมากอยากได้ แล้วก็ทำผิดกฎหมายไปลักขโมย ไปขายบริการเอาเงินมาซื้อไม่เห็นด้วยพูดตรงๆ
ทุกทีอะชอบลิซ่าแบล็คพิงค์ แต่เห็นลิซ่าแบล็คพิงค์มันไปห้อยลาบูบูเราก็เลยเกลียดเลยไปห้อยทำไมอ่ะปัญญาอ่อนมันทำให้เด็กไทยอ่ะฟุ้งเฟ้อจริงอยู่มันมีเงินเนี่ยมันมีปัญญาซื้อแต่มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีไง
และแน่นอนว่าการที่ลีน่าจังออกมาพูดแบบนี้ก็ทำให้กลายเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลขึ้นมาในทันที เพราะถือได้ว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงทำให้ชาวเน็ตหลายคนนั้นมองว่าไม่ถูกต้องออกมาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียล โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะได้กล่าวว่ามันก็เป็นสิทธิของลิซ่าไหมคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติ เวลาที่ซื้ออะไรที่สวยๆงามๆแล้วจะลงโซเชียล อีกอย่างลิซ่าเขาไม่ได้ไปบังคับให้เด็กไทยซื้อลาบูบูตามเขานี่คะ พร้อมกับมีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาคอมเมนต์เสริมด้วย เอาจริงๆ เด็กเขาก็มีความคิดนะ ถ้าเขาไปขอพ่อแม่ พ่อแม่เขาอยากซื้อให้ เขาก็ซื้อให้ ถ้าพ่อแม่เขาไม่มีตังค์เขาก็สามารถบอกเหตุผลลูกได้นะ ไม่ต้องมโนเอง อย่าลืมนะว่าเด็กสมัยนี้เขาโตเร็ว เขาคิดได้เองอยู่แล้ว ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่ได้ยกตัวอย่างว่า ถ้าเราเห็นดาราขับแลมโบกินีเราจำเป็นต้องหาเหมือนเขาไหม เด็กก็คือเด็กอยู่ที่การจัดการของพ่อแม่มากกว่า โดยจากคอมเมนต์ส่วนใหญ่ค่ะมองว่าลิซ่านั้นไม่ผิดอะไรเลย เพราะการที่ลิซ่าจะซื้อหรือถ่ายรูปคู่กับลาบูบู มันก็เป็นสิทธิ์และความชอบส่วนตัวของเธอเอง เธอไม่ได้ไปบังคับให้ใครซื้อ แล้วก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนด้วย ส่วนการที่ใครอยากจะได้จนต้องไปทำเรื่องที่ไม่ดี เพื่อหาเงินมาซื้อนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลซะมากกว่า ไม่เกี่ยวกับตุ๊กตาเลย
มันทำให้เด็กอ่ะมัน เกิดความโลภมากอยากได้แล้วก็ทำผิดกฎหมาย ไม่เห็นด้วยอันนี้พูดตรงๆ
ส่วนเรื่องที่ลิซ่าทำให้ราคาของเจ้าลาบูบูพุ่งสูงขึ้นนั้น แท้จริงแล้วสาเหตุไม่ได้มาจากตัวของลิซ่าเอง แต่มาจากเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ถือโอกาสตอนที่กระแสของเจ้าลาบูบูกำลังมาแรง ในการอัพราคา resale ให้สูงขึ้น เพราะเชื่อว่ายังไงคนก็ต้องซื้ออย่างแน่นอนทำให้ตลาดซื้อขายลาบูบูในตอนนี้ หลายๆ คนออกมาบ่นกันอย่างหนัก แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีชาวเน็ตบางส่วนออกมาแสดงความคิดเห็นเห็นด้วยกับสิ่งที่ลีน่าจังพูดด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมกับบอกอีกด้วยว่าคิดเหมือนกันลีน่าจังพูดถูกแล้ว ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าความน่ารักของเจ้าลาบูบูเป็นเหตุจริงๆล่ะค่ะแบบนี้ ส่วนเรื่องดราม่าในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามกันค่ะ
ให้ทำไมอ่ะปัญญาอ่อนมันทำให้เด็กไทยอ่ะฟุ้งเฟ้อ